ผมเคยถามกับตัวเองว่าอะไรทำให้คนเราล้มเลิกความตั้งใจในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ความกลัวเหรอ ความไม่พร้อม หรือความหวั่นไหวกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มนุษย์เราเปราะบางกับเรื่องต่างๆที่เข้ามากระทบจิตใจ แต่ทว่าการปรับจูนทัศนคติของเราย่อมช่วยให้จิตใจของเรานั้นที่เคยเปราะบางน่ะแข็งแกร่งขึ้นมาได้บ้าง หลังจากพายุฝนกระหน่ำท้องฟ้าก็เริ่มสดใสขึ้นมาอีกครั้ง ความวิตก ความกังวล หรือความกระวนกระวายใจในสิ่งใดนั้น มันมักจะเกิดจากความต้องการในสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเสมอ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าฝน เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน หรือความคิดเห็นของคนอื่น ถนนสาย 12 ช่วงอำเภอน้ำหนาวถึงอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ จะเต็มไปด้วยป่าเขาหุบเหว และตอนนี้ผมก็กำลังขี่ข้ามสะพานห้วยตอง ซึ่งถือเป็นสะพานที่มีตอม่อสูงที่สุดในประเทศไทย สูงถึง 50 เมตร หรือเทียบกับตึก 15 ชั้น